สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับพี่ June นะคะ วันนี้พี่ June จะมาทานข้าวกับ ปลาทูผัดพริกสดนะคะปลาทูผัดพริกสดปลาทูเอาไปทอดให้กรอบก่อนนะคะ แล้วก็เอามาผัดกับพริกสดใส่กระเทียมเยอะๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วปรุงรสนะคะ แล้วก็จะมีไข่เจียวค่ะ กินอย่าให้มันเผ็ดนะคะอย่าให้มันเผ็ดเยอะกับพริกสดนะคะเอามาตัดกันหน่อยแล้วก็มีพวกผักนะคะ ผักสดเดี๋ยวพี่ June จะเอาแกงพริกนะคะ แกงพริก ตีนไก่ นะคะ ลูกชิ้นนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ นี่นะคะ แกงพริกนะคะ ใส่เลือดไก่นะคะ ใส่ลูกชิ้นลงไปนะคะ กินข้าวกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนเลือดไก่นะคะ มากินด้วยกันค่ะทุกคนนะคะ ผัดพริกสดปลาทูนะคะ ไข่เจียวนะคะ แล้วก็แกงพริกน้ำยาตีนไก่นะคะ มาค่ะ พริกสดนะ ทอดแล้วนะคะ ทอดแล้วเผ็ดแต่ก็ไม่เผ็ดมากเท่าไหร่เหมือนตอนที่ว่ากินสดนะคะ ปลาทู เขาชอบกินหัวปลาทูบ้าง นี่ค่ะ ไข่เจียวบ้าง ทอดแล้วนะคะ พี่จูนแหวกก้างมาไว้ข้างๆชามนะคะ อร่อยมาก เริ่มเผ็ดแล้วนะคะ เกลี่ยพริกไว้ข้างๆเลย เผ็ด ทอดแล้วก็เผ็ดเหมือนกันค่ะ ปลาทู พี่จูนว่าทอดพริกเยอะแล้วไม่ได้เผ็ดเยอะทอดแล้วก็เผ็ดเหมือนกันพริกก็เผ็ด อิ่มมากเลยค่ะ อิ่ม วันนี้อิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวคอยดูว่าพรุ่งนี้นะคะ พี่ June จะเอาอะไรมาให้ทุกคนดูว่าพี่ June จะมาทานอะไรนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรียบร้อยอิ่มแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ